เตยเปียกนะครับ เตยเปียกนะครับ ท่านผู้ชม อาจจะยังไม่เคยเห็นกันนะครับ ต้นสูงนะครับ ใบคล้ายๆเตยนะ อันนี้ต้นสูงใหญ่นะครับ มีรากเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นี่เตยเปียก เตยเปียกนะครับ สวยไงใหญ่เป็นซุ้ม นะครับ อยู่ที่หน่วยงาน กรมพัฒนาที่ดินที่เขาหินซ้อนนะครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ ก็สวยงามนะครับ อย่างนี้ชอบอยู่ที่ชื้น นะครับ ที่ชื้นฉ่ำน้ำ น้ำขังนะครับ น้ำขังไม่ตายนะครับ เพราะต้นสูง นะครับเนี่ยดูแต่ว่าปลูกเป็นซุ้ม เป็นแนว สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ นี่ลำต้นนะครับ ลำต้น มีปุ่มขรุขระนิดๆนะครับ คล้ายๆเม็ด หินกรวดทรายมาเกาะนะลักษณะนี้เป็นปุ่มๆนะครับที่ต้น นี่เขาเรียกว่า เตยเปียกนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็เลยถ่ายให้ ผู้ชมได้ดูนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ ที่ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่ เขาหินซ้อนนะครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ก็ มี สะพานนะครับทำสะพานไว้เดินชม หินเปียกนะครับอุ้ย เตยเปียกแม่ติดหินซ้อน เลยกลายเป็นหินเปียกนะครับเตยเปียกนะครับท่านผู้ชม เตยเปียกนะครับ เดี๋ยว ไปดูเนี่ยลักษณะ ใบเตยเปียกนะครับ อ่ามี มีหยักหยักขอบขอบใบเหมือนกันนะครับใบยาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม เตยเปียกนะครับ ใบยาวนะ ตอนลำต้นเป็น ปุ่มๆเนี่ยคล้ายๆหอยมาเกาะนะครับคล้ายๆหอยมาเกาะ ปุ่มๆก้อนหินก้อนกรวดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมได้ดูทาง ทางของเตยเปียกนะครับ ความยาวก็ประมาณสองเมตรเศษได้นะครับมีความยาว กาบของเตยเปียกนะครับลวกลงมากาบแห้งนะครับ ร่วงลงมาเนี่ยครับ สองเมตรได้นะครับ นะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็มาชม กันได้นะครับ ที่กรมพัฒนาที่ดิน เขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ฝากไว้ ให้ชมนะครับ